สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และในที่สุดเราก็ สอยดาวโจนส์นะครับร่วงจนได้นะครับ เข้าตัวเจาะนะครับ64นะครับ ผลออก346นะครับล่าง70นะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับผม เขาวาง4นะครับ กับ6นะครับ ตัวเจาะนะครับ60 61 68 64นะครับ40นะครับ41 48 49นะครับ ชุดกันนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ66 44 03 คืนนี้ไม่ได้ วาง3ตัวให้นะครับงด1วันนะครับ ฟัน4ให้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ6ก็ ไหลมา3วันแล้วนะครับก็มีโอกาสมาอีกนะถ้าชอบ6ก็ วิ่ง6รูด6แทนได้นะครับ ไม่ต้องตามแอดนะครับ ฟันให้นะครับ60 40และ48นะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ เรามาดู ผลหุ้น3รัฐ วันที่ 7 ตุลาคม 2563 มาก่อนนะครับ เยอรมันนะครับออก 857 นะครับ ล่าง 55 นะครับ ก็เข้า เลขฟัน 7 และ ตัวเจาะ 75 นะครับ อังกฤษนะครับ ผลออก 625 นะครับบน ล่าง 69 นะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับเข้ามาเฉพาะ เลขรองเด่นนะครับ รัสเซียนะครับ ผลออก 365 นะครับบน ล่าง 61 นะครับ ตัวเจาะก็ไม่เข้านะครับเข้ามาตัวเลขฟัน 5 นะครับ หุ้นสามรัฐคืนนี้นะครับ เรามาดูเยอรมันกันก่อนเลยนะครับ ขอวางให้ 7 กับ 5 เหมือนเดิมนะครับ 7 กำลังไหลเลยนะครับ7 2 นะครับ เจาะ 7 3ทุกท่านเห็นกันไหม 7 5และ 7 8 นะครับ 5 2 5 3 นะครับ 5 1 5 8 นะครับ ชุดกันนะครับ 20 นะครับ 23 ให้เลข3ตัวนะครับ 8 5 2 8 7 3 นะครับ ฟัน7ให้นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เลข2ตัวฟันให้73นะครับ75และ52นะครับ หุ้นรัสเซียนะครับ ขอวาง5กับ2นะครับ ฟันเลข2ตัวนะครับ51 52 53และ57นะครับ ทุกท่านเห็นกันชัดเจนนะครับ21นะครับ20 23และ27นะครับ ชุดกันนะครับ13 15นะครับ และเลข3ตัวนะครับ452และ432นะครับ รัสเซียนะครับฟัน5ให้นะครับ จะวิ่งสายรูดนะครับ2ตัวฟันให้52 57และ23นะครับ หุ้นสุดท้ายนะครับอังกฤษ ขอวางให้2กับ6นะครับ ตัวเจาะนะครับ26ครับ29 24และ27 65นะครับ 69 64และ67นะครับ เลขชุดกันนะครับ 7 8 4 9 3ตัวนะครับ 2 6 7 7 2 9นะครับ ฟัน2ให้นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ฟัน2ตัวให้นะครับ 2 6 2 9และ67นะครับ เอสก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ